สวัสดีครับ ผมออมปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เอาใจสาวก HONDA Civic นะครับ ก็หลายๆคนอาจจะใช้มาแล้วแหละ ตั้งแต่เท่าไหร่ เอฟ บี เอฟ ซี เอฟ เค นะครับ แล้วก็บางคนอาจจะไปจบที่ FE แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็เอา HONDA Civic FE มารีวิวให้ชมกันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นย่อยเท่าไหร่ หนึ่งจุดห้า อี แอล Plus นะครับ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง ก็ถือว่าปียังไม่เก่านะ คือถ้าเป็นโฉมนี้แล้วมันก็ยังไม่เก่าหรอก ก็จะเป็นโฉมล่าสุดนี่แหละ นะ ซึ่ง หลายคนอาจจะฮิตหรือว่าอาจจะชอบตัว อาร์ เอส นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าเทียบจากราคามือสองมาตอนนี้แล้วนะผมบอกเลยว่า อี แอล หรือ อี แอล Plus ก็น่าใช้เหมือนกันนะครับ ราคามันก็ย่อมเยาลงมาหน่อย นะ โอเค เดี๋ยวไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เดี๋ยวเรามาเข้าตัวรถกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็น อี แอล Plus ปี ยี่สิบสอง นะครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบ ก็จะมี สอง ตัวนะที่เขาออกมาเป็นรุ่นย่อย เครื่อง สองจุดศูนย์ กับเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะ สองจุดศูนย์ เขาจะเป็นพวก อี เอช อี วี ก็จะเป็นตัวโฉมรุ่นย่อยใหม่ไป ตัวนี้ผมก็เอาเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย มารีวิวให้ชมกันนะครับ ไฟหน้า Full แอล อี ดี แล้วนะครับ มีไฟตัดหมอกให้ คันนี้เป็นสีดำก็เดิมๆโรงงานเลย สวยมากๆ ชิ้นงานด้านหน้าตรงกระจังเนี่ยก็จะเป็นวัสดุดำด้านนะ เป็นพลาสติกนะครับ ก็ โอเคนะ ยังแข็งแรงอยู่นะครับ ไม่ได้มีตำหนิอะไรทั้งนั้น สวยๆนะ แต่คันนี้เนี่ยพวกกล้องหรือว่าเซ็นเซอร์ด้านหน้าเขาไม่ได้มีมาให้นะครับ จะมีตัวกล้องหลังให้ นะ อ่ะ ขยับมาที่ด้านข้างนิดนึง คันนี้พิเศษหน่อยนะครับ ก็คือเราแต่งให้พอก้อมแก้มนะครับ ไม่ได้แต่งเยอะ มากขนาดนั้น ตัวแม็กเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นขอบ สิบแปด ให้นะครับ เป็นแม็กของ บี บี เอส นะ เป็นสีเทากันนะครับ ส่วนตัวยางเนี่ยเป็นยางกู๊ดไลท์เปลี่ยนให้ใหม่เลย สี่เส้น ยางปี ยี่สิบห้า ขอบ สิบแปด นะ ดอกลึกๆ ใช้งานยาวๆ นะครับ ตัวกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวให้ มือจับก็เป็น keyless แล้วเหมือนกัน สีเดียวกับตัวรถเลย ขยับมาที่ด้านหลังนะ ด้านหลังนะครับ อย่างแรกเรามีใส่วิงให้ วิง อาร์ เอส นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี แล้วเหมือนกัน ไฟทับทิม สอง จุดนะ มีตัวกล้องมองหลังให้ ตรงนี้ นะครับ แต่ดูที่เก็บสัมภาระหน่อย ที่เก็บสัมภาระเนี่ยก็เท่าที่เห็นมันจะลึกมาก นะครับ ลึกมากใส่ของได้เยอะอยู่ พวกอุปกรณ์นะครับ ยางอะไหล่แม่แรงทุกอย่างอยู่ครบหมดไม่เคยใช้งานนะครับ คันนี้เนี่ยสภาพถ้าตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมให้ประมาณ เก้าสิบเก้า แล้วกัน หัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นมือสอง นะก็จะมีการใช้งานมาบ้างนะครับ ฝาท้ายนะครับไม่มีเปลี่ยนแน่นอนน็อตเดิมๆ คันนี้ช่วงล่างเดิมนะครับ ผมไม่ได้มีไปเปลี่ยนโช้คหรือว่าเปลี่ยนอะไรนี่แหละ ก็ใช้ช่วงล่างเดิมเลย ก็จะมีการลงล้อเปลี่ยนยางให้แค่นั้นเอง ท่อก็เป็นท่อเดิม นะ เดี๋ยวพวกออปชันเพิ่มเติมเดี๋ยวไปดูภายในกันว่ามีอะไรบ้างครับ โอเค เดี๋ยวผมนั่งให้ชม สำหรับด้านหลังนะครับ อย่างแรกเลยให้ดูโทนภายในก่อน คันนี้เป็น two-tone นะครับ ก็จะเป็นดำตัดกับตัวสีครีม นะ ซึ่งเบาะของเขาเนี่ย ถ้าเป็น เอฟ อี แล้วนะ เบาะมันจะเปลี่ยนจากเดิมที่เป็นพวก เอฟ ซี เอฟ เค เลยนะ จะเป็นเบาะทรงนี้เลย ก็จะมีการเจาะรูระบายให้นะครับ มีที่พักแขนให้ด้วยด้านหลังเห็นไหม ใส่แก้วได้สองใบ นะ เอา feel การนั่งนะครับ นั่งสบาย อยู่แล้วนะครับก็เป็นรถซีดานคันหนึ่งที่ค่อนข้างกว้าง อาจจะกว้างกว่าโฉมเก่าด้วยซ้ำนะครับ นะพื้นที่ด้านหลังเนี่ยผมนั่งเมื่อกี้บอกเนี่ยผมนั่งในพื้นที่ตำแหน่งก็คือคนนั่งจริงๆ พื้นที่ขาเหลือนะครับ แล้วก็ตรงหัวเนี่ยก็ยังเหลืออยู่ แล้วก็สภาพผ้าหลังคาดูดิ clean ๆแบบนี้เลยนะครับ มีที่เก็บของฝั่งอ่าฝั่งหลังข้างๆคนขับฝั่งเดียวนะฝั่งนี้ไม่ได้มีให้ ช่องเสียบ ยู เอส บี สองจุดนะครับเป็น Type A เนาะแล้วก็คันนี้ก็จะมีตัวพรมใส่มาให้แล้ว นะเดี๋ยวไปดูด้านหน้านิดนึงไป รุ่นย่อย อี แอล Plus นะครับ ได้เบาะปรับไฟฟ้าแล้วแต่ว่าได้ฝั่งเดียวนะครับ ซึ่งถ้าอยากจะ ได้ สอง ฝั่งเลยเนี่ยต้องเป็นตัว อาร์ เอส ส่วนตัวพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction เป็นหุ้มหนังนะครับ คันนี้เนี่ยออปชันก็ ที่มีให้นะที่ผมเห็นเนี่ย มี lane keep ก็คือตัวเตือนรถออกนอกเลนนะครับ มี cruise control ให้ มีเตือนก่อนการชนนะครับ เวลาเราขับ ใครที่แบบขับแล้วคันหน้าเบรกกระทันหันเนี่ย อันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนให้ เพิ่มเสียงลดเสียง วางสายรับสายนะครับ แล้วก็สั่งการด้วยเสียงได้ควบคุมจากด้านซ้ายตรงนี้ โอเค แล้วก็ตัวจอคันนี้ก็เป็นจอทัชสกรีนแล้วนะครับ ก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้บลูทูธได้นะครับ มีระบบ Honda Connect Apple CarPlay Auto เชื่อมต่อได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ นี่ก็จะสามารถปรับไปจากตรงนี้เลยนะ จริงๆ จอแบบใหม่แต่ผมมองว่าก็สวยเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเป็นจอเดิมพวก เอฟ ซี เอฟ เค เนี่ยจะเป็นจอติดตรงกลางเลย แล้วก็เล็กกว่านี้นิดนึง นะส่วนตัวแอร์ก็แยกโซนนะครับ แยกโซนซ้ายขวาอิสระ นี่ดูตรงคอนโซลหน่อย เห็นไหม เนี่ยเขาทำเป็นตาข่ายรังผึ้งให้สวยมากเลยนะครับ แอร์ก็ปรับได้ตรงนี้ อันนี้ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับ Air Dual Zone อ่ะตรงนี้มี Power Outlet ให้ หนึ่ง ช่องนะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้ก็สามารถวางของได้ Wireless Charge คันนี้ยังไม่ได้มีให้นะครับ จะเป็นตัวรุ่นย่อยนี้นะ ตรงนี้ก็สามารถปรับ Econ Mode ได้นะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีให้นะครับ ควบคุมจากตรงนี้ ส่วนพื้นที่เก็บของก็ นะค่อนข้างกว้างอยู่พอสมควร ตรงนี้ก็จะเป็นถาดอาจจะเป็นใส่พวกเหรียญอะไรเนี่ยทั่วไปนะครับ อ่ะด้านหน้าประมาณนี้ โอเค ดูด้านบนนิดนึงนะครับ ฝั่งด้านข้างก็จะมีกระจกแต่งหน้าให้นะครับ ไม่ได้มีไฟในตัว มีที่เก็บแว่น ไฟส่องสว่างด้านหน้า กดตรงนี้เป็นไฟสีขาว ฝั่งคนขับล่ะ อ่ะ มีเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นออปชันหรือว่าฟังก์ชันพื้นฐาน เดี๋ยวเราไปดูตัว ห้องเครื่องกันนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้าง และสรุปราคาโปรโมชั่นให้อีกทีหนึ่งครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า นะ พันห้าร้อยซีซี เป็น พันห้าร้อย เทอร์โบ โอเค เรื่องการ service นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแบต ตัวกรอง ตัว เอ บี เอส ทุกอย่างเนี่ยในห้องเครื่องเรา service ให้แล้วรอบหนึ่ง ก่อนส่งมอบเนี่ยเราก็จะ service ให้อีกหนึ่งรอบเช่นกันนะครับ พร้อมเช็คระบบพวกระบบไฟ ระบบขับเคลื่อน ระบบทุกช่วงล่างก็คือเช็คให้หมดเลยสำหรับราคาคันนี้นะครับ ผมตั้งอยู่ หกแส แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ฟรีดาวน์ด้วยไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะครับ แต่ถ้าใครมีเงินดาวน์เนี่ยสามารถวางดาวน์ได้เช่นกัน คันนี้ผ่อนตกอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน ก็ผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปีแปดสิบสี่งวดเหมือนกัน ยังไงถ้าใครสนใจนะครับ เราเข้ามาชมรถที่ปฏิพัทธ์ออโต้ก่อนได้นะครับ มีสาขาเดียวที่กรุงเทพมีนบุรีหนองจอก แต่ถ้าพี่ๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านแล้วก็ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเช่นกัน ยังไงถ้าอยากให้ทำคลิปแนวไหนเพิ่มเติมหรือว่ารถรุ่นไหนคอนเทนต์แบบไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกที่ด้านล่างได้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย